Ơi, like ừ. nên, cái pha Kẻ hẻ nó Nè, bà ta nằm vội ốc Vội tức thức Thưa bà nằm lật Nằm tức vội lên lên đi lên มาบอลักจับเนาะโฮะกระตุก à, chậm อยู่โฮะเป็นหยัง uh, <laughs> à, cái ไปโลดไปโลดลักเลย <laughs> <Bà ấy đấy. cười> <laughs> <laughs> ผ่านไปและเนีเ่ยนะฮอะไรฮบปลาบูปลาบู๋เ<อ>นาะเระกินยาวุ้นลายโตเติมลยนะสองอเอ๊ เจ็ดต่อแปดอุปโภคโอ้ปานี่ครับอให้เยอะมาณออกเลยโูบอกนะฮะบอกเหนไผ่ขอยได้ตัวนะไ่ป่าออกแล้วพุ่นพุ้โอ้ยจะปาทางใดมาทางพีก็พุ่นแล้วไผ่ตัน ไปดิไปยินดีกันสู่สองยังไงกีบาทมาในซิมาเ,มาเอาฝามาฝาอยอยูย่ไ่ไปหอยแดงตอนนี้อุปกรณ์ว่าได้ถือตุ๊กหัวนำมมันเล็กวา่เาเฮอสิได้บ่หรือบอได้มารุนเหมือน,นกันน้องนา อาตัวนี้คะส่วนคันตัวนี้ก็ได้เวลาอย่างหอดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของหนองปล่อยทีมงานมือสีบจับปลาลงก่อน <c oughs> <c oughs> ตอนนี้กำลังกลางมองก่อนจะว่าเห็ดกับดัก và mon mon nhầy cầm lăng đồng, hoàng đạt ô nằm lai lê Căng mong còn không? โอ้ลักเลยนะจีไปได้เหโอ้เขาต้องห้ำเขาต้องห้ำมาเอาป่าคนต้องหำเฮคิดอที่ได้ัโตอร่อยไปเนื้อื่นแล้ววัน Phải lặng thì phốn tốc sâu, đẹp Nam lấy đây là bò Cảm lặng Lông ngôm bà Nam lơ lực

มองหนุนบุกเลเื่อยก่อเนาะอย่ามมองก่อนมองใหญ่ชื้น มองเคอรอะไรนำเล็กขนาดแก่แห่เนาะ

จะก้นเลยถึง เห็ดนี่วะปศะพีไปข้าบ่าย่ไม่ไม่นี่นีเล่ชนเชนิญเฮ่ ผ่านไประยะหนึ่งแล้วอะไรั้งปลาบูปลาบรูเนาะกะกินยาอ้วนลายเติมเติเลยนะสองเอ๊ะ เจ็ดต่ปดวโโอ้ปปาดคร่บให้อย่ามา,นานออกเลยคุบอกะอนะฮะโมเมนต์ยขอยได้ตัวน <c oughs> ะไพปล่า <c oughs> ออกแล,ล้วพุนคุโอ้ยจะไปาทางเดฮะมาทางพีป่ะคุนเล่นไพ่ตัวนะ